สวัสดีครับผู้ที่ศรัทธาในพระสมเด็จโต ทุกวัดนะครับที่ท่านสมเด็จโต และช่างได้สร้างไว้ วันนี้เราจะมาตามหา พระสมเด็จโต ลักษณะมวลสาร ตามประวัติศาสตร์ที่มีการสัมภาษณ์และบันทึกไว้ จากหนังสือที่น่าเชื่อถือ ด้วยกล้องขยาย หนึ่งพัน เท่าขึ้นไปนะครับ ผมจะให้ดูภาพที่ขยาย หนึ่งพัน เท่า ไม่ได้ให้ดู รูปทรงพระนะครับ จะเป็นภาพรวมของพระทั้งสามวัด ที่พอจะหาได้นะครับ เป็นพระ ลักษณะตามประวัติศาสตร์ของพระสมเด็จโตสร้างมีวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม วัดเกศไชโยนะครับ ก็จะมีทั้งภาพมวลสารพระ ขยาย หนึ่งพัน เท่าขึ้นไปนะครับก็จะเห็นลักษณะผิวพระที่เก่า องค์แรกนี้ภาพแรกนี้เป็นภาพ ที่มีน้ำมันตังอิวหนานะครับสีเหลืองหนาเคลือบ จะเป็นพระสไตล์เนื้อแก่งเนื้อแกร่ง เมื่อขยาย หนึ่งพัน เท่าขึ้นไปก็จะเห็นลักษณะความเน่าการเปลี่ยนแปลงของปฏิกิริยาทางกายภาพ ของเคมีบนผิวพระน้ำมันตังอิว หินปูนนะครับที่ทำปฏิกิริยากับความชื้นอากาศน้ำ นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของผิว จะมีเม็ดทองด้วยนะครับพระองค์นี้ พระบางองค์ทุกวัดที่สมเด็จโตสร้างแล้วแต่เราจะจะเจอนะครับอยู่ที่ผิวก็จะเจอ จะมีเม็ดทองครับ ทั้งเกศไชโยทั้งบางขุนพรหมทั้งวัดระฆังนะครับ แต่ไม่ได้เห็นทุกองค์นะครับแล้วแต่ สังเกต การส่องก็จะดูยาก พิจารณาดูนะครับ เห็นเม็ดทองไหมครับ ภาพที่สองก็จะเป็นภาพ ลักษณะเนื้อแกร่งนะครับเหมือนกัน จะเห็นผิวที่เปลี่ยนแปลง ตามกาลเวลานะครับ พระเก่าที่มีความเป็นไปได้จะทันสมเด็จโตสร้างก็จะมีลักษณะ อันนี้พระเนื้อแกร่งนะครับ เคยลงรักและรัก ได้หลุดล่อนออกหมดแล้วผิวก็จะสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ แต่ผิวองค์จริงก็จะดูเรียบๆด้วยสายตาถ้าเรามองด้วยตาเปล่าหรือกล้อง สิบเอ็กซ์ บางครั้งเราก็ จะดูอะไรไม่ได้มากจะหลอกตาเรานะครับ ต้องขยาย หนึ่งพัน เท่าขึ้นไปก็จะเห็น ว่าพระ เก่าและระดับไหนจะแยกแยะได้ง่ายขึ้น ผิวพระก็จะสึกกร่อนเป็นมันวาว เป็นผึกของแคลไซต์นะครับที่ เนื้อปูนขาว กับปูนเปลือกหอย ทำปฏิกิริยากับความชื้นในอากาศก็จะเกิดการเป็นผึกแคลไซต์ขึ้นหนาปกคลุมเหมือนหินงอกหินย้อยครับ อันนี้ลักษณะเนื้อหนึกนุ่ม ลักษณะเนื้อหนึกนุ่มก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงของผิวประมาณนี้ จะมี ผิวช้ำๆมีลักษณะการ เกิดปฏิกิริยาของมวลสารกับอากาศก็จะน้ำมันตังอิ้ว ปูนเปลือกหอยนะครับ แต่ถ้าพระมีการล้างผิวก็จะสังเกตได้ยาก ลักษณะผิว หนึกนุ่มนะครับก็จะเห็นความเน่าของมวลสาร การเปลี่ยนแปลงถ้ากล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ไม่เห็นแบบนี้นะครับ ก็จะแยกแยะยาก น้ำมันตังอิ้วคือลักษณะสำคัญของพระสมเด็จโต ที่มีการสร้างนะครับหลักฐานที่พอจะพิจารณาได้ง่ายขึ้นก็คือ ที่ผิวพระ จะมีน้ำมันตังอิ้วเก่านะครับทำปฏิกิริยากับมวลสารลักษณะมวลสารที่ผสม ในพระสมเด็จทุกวัดนะครับ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็จะมีน้ำมันตังอิ้ว ส่วนใหญ่พระก็ มีน้ำมันตังอิ้ว ถ้าไม่มีน้ำมันตังอิ้วจะพิจารณายากมากถ้ามีการล้างพระ ก็จะแยกความเก่าความใหม่ยาก จะเห็นความเน่าของมวลสารชัดเจนนะครับที่เกิดจากธรรมชาติ คือการทำเลียนแบบทำไม่ได้นะครับ ไม่ผิวพระเลียนแบบ ที่ศึกษามา พระฝีมือพระตามตลาดนัดพระที่เกิดการทำเลียนแบบยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับไม่เป็นธรรมชาติ ไม่มีสีน้ำมันตังอิ้วที่เก่า จะสังเกตได้นะครับลักษณะเด่นน้ำมันตังอิ้วเก่า ของพระสมเด็จ กับน้ำมันตังอิ้วสมัยใหม่จำสีแตกต่างกันนะครับ นี่ก็จะเห็นมวลสาร นะครับเม็ดดำ ความเน่าของผิวชัดเจนนะครับเน่า น้ำมันตังอิ้ว ปกคลุม ทำปริยากับ ปูน เปลือกหอยหรือปูนขาวที่เป็นพื้นของ พระสมเด็จ ปูนขาวดินขาว เมื่อถูกความชื้นในอากาศ ถ้าพระพระไม่ได้ลงรัก ปิดทองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงผิวที่ชัดเจน เพราะจะสัมผัสกับอากาศและความชื้น นะครับถ้าพระพระใช้ยิ่งจะเกิดการเน่าและการเปลี่ยนแปลงของผิวที่มาก เห็นชัดนะครับ ผิวพระที่เน่า นี่ถ้ากล้อง สิบ เอ็กซ์ อันนี้เป็นรูปหน้าพระนะครับ นี่วัดเกศไชโยองค์นี้ เป็นเนื้อองค์ครู ได้เลยเพราะ ลักษณะน่าจะปูนเปลือกหอยสุกผสมมากหน่อยพระองค์นี้เป็นพระ น่าจะเป็นองค์ที่สันนิษฐานตามลักษณะเป็นองค์แรกๆที่มีการทำและพิมพ์แรกๆนะครับ แต่ถ้าดูด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ ในตาเปล่าพระก็จะลักษณะหนึกนุ่มมีน้ำมันตังอิ้วที่ผิวมีความสวยงามมี ปูน แคลไซต์ที่ขาวนวลเยอะหน่อย นะครับเพราะมีปูนเปลือกหอยสุกก็จะเยอะหน่อย ลักษณะพระ พระองค์นี้จะเป็นเนื้อองค์ครูได้เลยในลักษณะเนื้อหนึกนุ่มนะครับ ผิวจะเน่าชัดเจนมาก ฝีมือยังเลียนแบบไม่ได้นะครับ เลียนแบบทำไม่ได้นะครับต้องใช้เวลาเท่านั้น มวลสารนะครับมี พระกำแพง ผิวก็พระเก่าผิวก็จะ ไม่เรียบนะครับถ้าผิวเรียบนี่ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ผิวเรียบนี่มีน้อยมากถ้าเก่าเนื้อแกร่งเนื้อนึกนุ่มผิวก็จะไม่เรียบ เนื้อแกร่งแบบ คล้ายเนื้อที่เป็นเนื้อกระเบื้องอะไรเงี้ยเมื่อขยายพันเท่าเนื้อก็ไม่เรียบนะครับจะมีการผุกร่อนเห็นชัดเจน ฝีมือยังทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ พระกำแพง นี่ลักษณะการแตกลายงานะครับ อันนี้พระเนื้อแกร่งที่เคยลงรักรักหลุดล่อน จะมีการแตกลายงา อันนี้ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับแตกลายงาแบบลักษณะนี้การแตกลายงาของพระนี่เกิดจาก โครงสร้างของผิวพระที่มีมวลสารหลากหลายของสมเด็จโตที่สร้าง และช่างทีมงานช่างนะครับ ก็จะมีการสึกการยุบตัวโครงสร้างผิวที่อ่อน ก็จะค่อยยุบตามกาลเวลา ยุบแล้วก็มีแตกลานไปเรื่อยนะครับ แตกลานไปเรื่อยแล้วแต่ว่าตรงไหนมันผุก่อนก็จะยุบผิวก็จะแตกลาน มีทั้งแตกลึก และก็ตื้นนะครับ การทำเลียนแบบจะทำได้แตกที่เป็นระเบียบ การแตกที่เป็นระเบียบ ชัดเจนผิวพระก็มีไม่มีความเก่า ผิวดูสะอาดและใหม่ แต่มีการแตกลายงาที่เป็นระเบียบ ส่วนใหญ่จะเป็นแตกลึกในลักษณะพื้นที่การแตกที่เท่าๆกัน การแตกลายงาที่เป็นธรรมชาติตามกาลเวลาเนี่ยจะมีทั้งตื้น และก็ลึกนะครับไม่เป็นระเบียบ และมีลักษณะของผิวที่เก่าร่วมด้วย นะครับ จะมีการแตกที่ไม่เป็นระเบียบ จะแยกแยะได้ แต่ต้องศึกษาดูนะครับ ก็จะเห็นการแตกลายงา ที่เป็นธรรมชาติและโครงสร้างผิวที่เก่าด้วยเป็นองค์ประกอบนะครับ พระองค์นี้มีการแตกลายงาคือพระเนื้อแกร่งเนื้อสีขาว ขายกระเบื้องนะครับ การแตกลายงาที่เป็นธรรมชาติ การแตกลายงาจะเห็นเส้นแตกลายงาแบบตื้นและแบบลึกนะครับ อันนี้เป็นการแตกลายงาที่ไม่สามารถทำเลียนแบบได้นะครับฝีมือยังทำเลียนแบบยังได้ระดับหนึ่ง กาลเวลาเท่านั้นนะครับที่จะทำให้การแตกลายงาที่เป็นธรรมชาติได้ และโครงสร้างผิวก็จะมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สังเกตได้คือน้ำมันตังอิ้วที่เคลือบผิวนะครับ น้ำมันตังอิ้วที่เคลือบผิวจะเห็นความเก่าน้ำมันตังอิ้วที่เคลือบผิวด้วยนะครับ นี่ลักษณะน้ำมันตังอิ้วเก่าที่เคลือบผิวอยู่ แต่พระที่ทำเลียนแบบก็จะไม่มีลักษณะน้ำมันตังอิ้ว ที่อยู่ผิวบนของการแตกลายงา น้ำมันตังอิ้วเก่าก็จะจะสีไม่แบบนี้นะจะเป็นสีเหลืองชัดเจนน้ำมันตังอิ้วใหม่ ลักษณะลักเก่าที่หลุดล่อนก็จะเหลือตามซอกการแตกลายงา ที่เป็นช้ำๆจ้ำๆสีเทาสีนี้ก็จะเป็นลักษณะน้ำมันตังอิ้วที่หลงเหลืออยู่นะฮะยังออกไม่หมด การแตกลายงาก็จะมีแตกลายงาเส้นลึกเส้นตื้นละเอียด สวยงามเป็นธรรมชาติ อันนี้ลักษณะพระองค์นี้ก็ จะมี คล้ายปูนเปลือกหอยดิบ นะครับผิว ก็จะมีการงอกของผิว ผิวก็จะไม่ค่อยเรียบ มีลักษณะ ของเปลือกหอยดิบผสม อันนี้พระที่ ลักยังติดอยู่ลักประเภทมีติดแน่นไม่ออกก็มีคือ ขั้นตอนวิธีเราก็ไม่เข้าใจว่า น่าจะจุ่ม ลักตอนที่พระยังไม่แห้งสนิทพระก็เลยติด ซึมอยู่ในเนื้อผิวพระ แต่ก็จะเห็นความเก่า แบบนี้นะครับ เห็นเม็ดมวลสาร น้ำมันตังอิ้ว นี่เม็ดมวลสารนะครับ นี่พระสึก ก็จะเห็นเนื้อข้างในมีคราบลักเก่าแล้วก็มี พระกำแพงเม็ดเขียวเม็ดเหลืองนะครับ นี่ก็พระกำแพง น้ำมันตังอิ้วเก่า ความเน่าของผิวน้ำมันตังอิ้วสีจะน้ำมันตังอิ้วจะอยู่โทนสีเดียวกันนะ สมัยก่อนน่าจะน้ำมันตังอิ้วไม่ไม่น่าจะมีหลายยี่ห้อผมว่าน่าจะนำเข้า จากประเทศจีนด้วยยี่ห้อเดียว น้ำมันตังอิ้วตามประวัติ น่าจะมียี่ห้อเดียวน่าจะสีเดียวกัน ลักษณะผิวก็จะเน่า แล้วแต่ว่า พื้นฐานมวลสารที่ผสมในองค์พระนั้นๆความแตกต่างก็จะมี นี่ก็จะเห็นพระกำแพง พระกำแพงไม่มากก็น้อยมีเกือบทุกองค์ทุกวัด เท่าที่สังเกตพระที่เก่าๆจะมีพระกำแพง ทุกวัดนะที่สมเด็จโตสร้าง จะมีพระกำแพงให้เห็นเม็ดเล็กๆแล้วแต่องค์นะครับ นี่ลักษณะพระเนื้อแกร่ง เนื้อแกร่งคล้ายกระเบื้องนะครับแต่พอขยาย หนึ่งพัน เท่าก็จะเห็นเนี่ยผิวกุขะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ผุก่อนตามกาลเวลา นี่เม็ดสีฟ้า น้ำมันตังอิ้ว ผิวผุก่อนเป็นหลุม ผุก่อนตามกาลเวลานะครับ นี่พระเนื้อแกร่งทั้งนั้นนะครับที่ผิวผุก่อน อันนี้พระที่ เนื้อขาวขาวแต่ก็จะมีความเป็นมันของแคลไซต์เคลือบอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะมีทดเดี๋ยวจะให้ดูการทดสอบด้วยน้ำส้มสายชูนะจะเห็นฟองอากาศชัดเจน ฟองอากาศของผิวพระ นะผิวก็จะมีความไม่เรียบนะครับนี่ลักษณะ นี่วงแขนพระ ขยายหนึ่งพันเท่าก็จะเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อน้ำมันตังอิ้วเก่าการผุก่อนนะครับ ถ้าพระเลียนแบบพระใหม่ พระ ลักษณะมวลสารไม่ได้ เวลาเราเช็คพระด้วยตาเปล่าหรือกล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ย มวลสารไม่ได้ความเก่าตามประสบการณ์ที่เรามอง ความเก่าพิมพ์ทรงไม่ได้ ความเก่าไม่มีพอมาขยายหนึ่งพันเท่าก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ แต่ถ้าความเก่าได้มวลสารมีลักษณะคล้ายประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกเทียบเคียงแล้วมาขยายด้วย หนึ่งพัน เท่าก็จะเห็นลักษณะพระประมาณนี้ มีความเก่าให้เห็นชัดมากขึ้น ผิวพระก็ เกือบทุกองค์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เม็ดเขียวนะครับ นี่น่าจะเป็นวงแขนพระเหมือนกัน ก็จะมีการผุก่อนสึกก่อน แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าและกล้อง สิบเอ็กซ์ ก็จะเป็นพระธรรมดาทั่วๆไปแต่มีลักษณะเก่า เก่าแต่ไม่ได้ชำรุดนะครับ ก็เห็นเหมือนผิวปกติแต่ขยาย หนึ่งพัน เท่าจะเห็นความเก่าชัดเจน เม็ดเขียวนะครับ เม็ดเขียวพระกำแพงนี่ก็จะมีกับทุกองค์นะฮะอันนี้ นี่พระลักษณะพระเนื้อแกร่งเหมือนกันนะครับก็จะเห็น ผิวมันวาวของคราบแคลไซต์ คือที่พูดว่าคราบแคลไซต์เพราะทดสอบด้วยน้ำส้มสายชูแล้วนะครับ มีฟอง ตาม หลายๆครูบาอาจารย์ที่ศึกษากันมานะฮะ และผิวจะไม่เรียบนะครับผิวตะปุ่มตะป่ำเป็นหลุมเป็นบ่อ ผุก่อนเน่า น้ำมันตังอิ้ว ลักษณะเนื้อหนึกนุ่ม นี่ลักษณะเนื้อหนึกนุ่มนะครับเห็นผิวน้ำมันตังอิ้วเห็นมวลสารชัดเจน พระกำแพงนะครับผิวไม่เรียบมีคราบ ผงดำ อันนี้ลักษณะแตกแรงงาแล้วก็มีพระกำแพงอยู่ ใต้ผิวนะฮะ อันนี้ลักษณะ พระ ผิวเรียบ แต่ขยายดูก็จะเห็นคราบแคลไซต์ก็จะ นี่พระที่มีน้ำมันตังอิ้ว เคลือบ แล้วมี การลงรักปิดทอง ผิวพระก็จะไม่ค่อยเก่า พระประเภทเนื้อแบบนี้ จะแยกแยะได้ยาก การตัดสินใจก็จะยากขึ้น พอพระลงรักแล้วรักหลุดร่อนผิวพระก็มาขยายดูก็ยังใหม่อยู่ ดูลักษณะใหม่ไม่ชำรุดไม่มีการผุกร่อนนะครับ แต่ทดสอบด้วยน้ำส้มสายชูก็มีฟองที่มีคราบแคลไซต์ คราบแคลไซต์ที่เก่า ผิวพระอันนี้ไม่เรียบ แคลไซต์ อันนี้ลักษณะ มี น้ำมันตังอิ้วปกคลุมนะฮะ นี้ลักษณะผิวที่ น้ำมันตังอิ้วได้ หลุดล่อนหายไปนะจากผิวก็จะเห็นผิวพระที่สึกก่อน แคลไซต์ควบคุมปกคลุมอยู่เห็นมวลสารนะฮะเม็ดฟ้าเม็ด พระกำแพง ที่แทรกตัวอยู่นะฮะพระกำแพง อันนี้ผิวพระที่หลุดล่อนและเก่า เหลือแต่เนื้อแก่งๆขาว ก็จะมีแคลไซต์หนาๆปกคลุมขาวๆอย่างเงี้ยเป็นมันวาว นี่ปกคลุมด้วยน้ำมันตังอิ้วที่หนา เม็ดพระกำแพง เม็ดเขียว ดูมวลสารไปด้วยนะครับ ผิว เม็ดดำ นี่การเน่าการผุกร่อนนะครับ ถ้าผิวพระที่ผมให้ดูนี่มีทั้งสามวัดนะฮะบางขุนพรหม ตามรูปแบบนะฮะบางขุนพรหมวัดระฆังวัดเกศไชโย ที่ลักษณะพระที่เก่า ที่มีโอกาสทันยุคนะครับ อันนี้มีการปิดทอง เห็นมวลสารนะครับ การผูกก่อนนะครับเนี่ย ผูกก่อน เป็นหลุม เม็ดสีนะครับเม็ดทอง พระกำแพงเม็ดเหลือง แคลไซต์ที่หนานะเป็นมันวาวเม็ดทอง เม็ดทองก็จะเห็นได้บ้างต้องสังเกตนะฮะ นี่เม็ดทอง สองสามเม็ดนะครับ ทีนี้มาดู ลักษณะการทดสอบด้วย น้ำส้มสายชูดูฟองอากาศเพื่อดูว่าเป็น มีแคลไซต์ไหม ลักษณะพื้นฐานของ พระ เพื่อยืนยันความมั่นใจว่า เนื้อพระไม่ใช่เซรามิกนะครับ ดูฟองอากาศกัน ลักษณะฟองอากาศก็จะ ก็อยู่ที่ว่า พระองค์นั้น ได้ลงรักปิดทองไหมมีอะไรปกคลุมมีคราบกุมีอะไรนะครับแต่ถ้าพระเนื้อแกร่งสะอาด ถ้าทดสอบแล้วเป็นพระเก่าก็จะฟองอากาศก็จะสวยงามโตนะครับอยู่นานไม่แตกง่ายนะครับ จะสวย นะครับเป็นฟองใหญ่ อยู่นานนะครับ ยิ่งพระมีตำราอ้างอิงอย่างตำราของอาจารย์ตียมประวาย ถ้าพระไหนพิมพ์ทรงเหมือนอาจารย์เตรียมประวาย พิมพ์ทรงถูกต้อง มีหลักฐานยืนยันว่ามีพิมพ์ทรงอ้างอิง มีมวลสารถูก เนื้อแกร่ง เนื้อปูนแกร่งเนี่ยยิ่งจะเป็นฟองโตนะฮะ ก็อยู่ที่ผิวพระนะครับส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามีฟองแสดงว่ามีคราบแคลไซต์คือคราบหินปูน พอทำยากับน้ำส้มสายชูก็จะเกิดฟองคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ แล้วก็มีลักษณะ ฟองที่เป็นพระใหม่นะฮะจะเป็นฟองเล็กๆพระที่มวลสารไม่ได้ เหมือนพระทำเลียนแบบนะ แบบเราตัดสินใจไม่ได้ดูแล้วเหมือนลักษณะพระใหม่มาทดสอบด้วยน้ำส้มสายชูก็เห็นฟองเล็กๆแบบนี้นะครับ ครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ